สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็ชาวสามช่าทุกๆคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาได้รีวิว นะครับ กับ นะฮะรถบัสผมเองนะครับผมเป็นตัวแทนให้พี่ก๊อฟนะฮะเพราะว่าเนื่องจาก ไม่ได้มีเวลาเจอกันครับผมนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ number เดี๋ยวให้ดู number ผมเองนะครับผมน่าจะจำกันได้นะแก๊ปสายลั่น เห็นไหมครับ number นะครับผม1163เอ้ย1663นะครับผมเป็นตัวแทนให้กับพี่ก๊อฟนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเสียงสามช่านะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ที่เอานิ้วไปคอยบังนะครับต้องบังทะเบียนนิดนึงนะครับ ผม ชื่อแม่ผมเองนะครับ ข้างรถ เดี๋ยวผมมาเป็นตัวแทนให้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่เส้นทางของบางปูนคร นะครับ ผมแถวบางปูเนี่ยฮะ ถนนบางปูนะครับ พี่นายบางปูอยู่ไหนเนี่ย รอพี่นายเนี่ยให้พี่นายมาบีบแตรเล่นเนี่ย <laughs> รอเล่นครับรอเล่นครับเดี๋ยวเราไปจัดสามช่ากันนะครับผมเดี๋ยวมาชมนะครับ เดี๋ยวมาชม ไปหาที่โล่งๆก่อนนะครับผม ตอนนี้ยังอยู่แบบที่มีบ้านคนอยู่ เดี๋ยวเรามาจัดสามช่ากันหน่อยนะครับผม ถึง step ครับผม เสียงเพี้ยนไปนิดนึงครับผม จัดอีกรอบครับผม แม่มีมอไซค์เล่นด้วยครับผมจัดไปครับ แล้วเข้านิคมแล้ว
มาเอาสักหนึ่งจังหวะเอาจังหวะไหนดีครับผมเอาช่างเขียวไหม อ๋อ เดี๋ยวมีจังหวะนะเดี๋ยวมีจังหวะนึง ไอ้เฮ้ยจะได้ก่อนไม่ได้แล้วไม่เข้ามาบ้านเขาแล้ว มาเดี๋ยวมาฟังของเพื่อนรถบรรทุกนี่มั่งดีกว่าเดี๋ยวมาฟังของจังหวะเพื่อนรถบรรทุกมั่งดีกว่า เดี๋ยวมาฟังของจังหวะเพื่อนรถบรรทุกกับทีมงานโกโก้ เดี๋ยวตัวโกโก้มีจังหวะเดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อนเอาที่เคยฟังมา นี่โกโก้มาแบบนี้ อันนั้นของพี่ก๊อฟหมดเลย ใช่ใช่แต่เมื่อกี้ที่พี่บีบเมื่อกี้อันนั้นของโกโปอันนั้นคือแบบจังหวะที่พี่บีบ ได้จัดให้ครั้งหนึ่ง จัดให้ครั้งหนึ่งไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากเลย ไป ฟังจัดไป คู่เดียวคู่เดียว